ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแคทก็จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ การทานคอลลาเจนนี่นะคะคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 990 บาท เห็นคอลลาเจนตัวนี้นะคะ คนรีวิวเยอะมากก็เลยไปติดตามเฟซเจ้าของแบรนด์นะคะ ก็คือคุณวาวนะคะ เขาก็ผลิตสินค้าออกมาแบบดีมากๆอ่ะทุกคนให้ทุกคนได้กินได้ใช้ เห็นเพื่อนในเฟซที่รู้จักกันนี่แหละทำไมเขาผิวสวยจังวะอะไรแบบเนี้ยตัดสินใจนะคะ inbox ไป ตอนแรกว่าจะสั่ง 2 กระปุกมาลองทานดู ก็ลองมากินได้กระปุกหนึ่งเนี่ยหมดแล้วนี่นะคะ เอากระปุกมาให้ดูด้วยหมดแล้ว ผิวมันดีขึ้นจริงๆอ่ะทุกคนน้องจะเป็นแบบเนี้ย เม็ดน้องจะน่ารักมาก เป็นรูปปลาแบบนี้นะคะ 3 วันแรก 4 วันแรกแค่ทาน 2 เม็ดก่อนเข้านอนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็วันละ 1 เม็ดนะคะ ก่อนเข้านอน ก็คิดว่าถ้าผิวมันไม่ดี รีวิวมันคงไม่เยอะขนาดนี้นะคะ เมื่อก่อนนะคะ สิวแค่จะเห่อเต็มหน้าเลยนะคะ แบบดูไม่ได้เลย หลังจากที่มาสัมผัสคอลลาเจนนะคะ ก็สิวก็ไม่ได้เห่ออะไรมากนะคะ ก็คือจะมีสิวแค่ตรงนี้ แล้วก็ตรงคางก็มีนิดหน่อยนะคะ คอลลาเจนตัวนี้นะคะแคทแนะนำเลยนะคะ ใครที่อยากลองนะคะ ก็มาดูผิวแคทก่อนได้นะคะ 1 ปุกเห็นผลเลยคือน้องดีมาก กินง่ายนะคะ ไม่คาวนะคะ ตัวนี้น้องปลาน่ารักมากทานง่ายมากค่ะทุกคน ใครไม่ลองคือเอามากจ้า